กับสบายดีพี่น้องบดสุกุสุคน พบกันอีกแล้วเนาะกับช่องกองแล chanel เนาะ มื้อนี้กองแลก็สิพา พี่น้องมาชมสวน สวนกองแลเนาะ สวนอยู่แคบป่าพี่น้อง ใกล้บ่อน เจ้พลากับมอมิงอะไรเนาะ มาอั่นเอาป่าเมื่อกี้นี่เนาะ พาพี่น้องเลาะเลาะชมเนาะ เลาะชมสวนนี่แหละ ก็อันนี้เป็น <laughs> คอกงัวพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งของงัวแต่บ่มีงัวหรอก มีแต่งัวป้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาปล่อย ให้เพิ่นมาปล่อยอั่น แล้วกัน อยู่ในนี่สวนหญ้ามันหลายแล้วบ่มีผู้อันนั้นแล้วก็ให้ป้าน่ะมันเอางัวมาผูกเนาะ หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย คอกนี่ก็เฮ็ดได้ สามสี่ ปีแล้วมันบ่มีบ่มีงัวใส่ บ่แล้วนั่นพอดีย่าเลี้ยงงัวมาสองปีแล้วเนาะ ถือว่าอยากอยากเลี้ยงงัวพันธุ์อยู่แต่ว่า ยังแรงงานยังบ่พอยังบ่มีคนเนาะ คือในเรือน ก็สิมีแต่สามสี่คนก็ ลูกก็ไปโรงเรียน แต่ว่ายังบ่มีผู้ช่วยมีแต่เมียก็ แต่ว่าแม่เด็กน้อยก็มีแต่ เผาเรือนเนาะอยู่เรือนคานบอกมีแต่งัวป้าแหละเพิ่นมาปล่อยนี่ มีแต่ เพิ่นมาปล่อยเลี้ยงนำเนาะอันนี้ก็ให้กินเพราะว่าถ้าถ้าเฮาบ่มีอันให้มันกินก็มันก็รกหญ้านั่น มื้อนี้บ่แลสิมาอั่น เอาพื้น เอาเอาพื้นไปไว้ดังไฟแรงเดี๋ยวฝนสิตกเดี๋ยวสิเจอกันมาเผาป่าเบิดคืนเนาะพี่น้อง แต่ว่า อันนี้เป็นหัวเนาะทางนั้นที่เป็นทุ่งนาบน เจ โพล่าเพิ่นมาเอาป่าเมื่อกี้นี่เนาะแต่ว่ากล้องบ่แลมันถ่ายถ่ายบ่ได้พอดี มีปัญหาเรื่องเทคนิคหน่อยหนึงเนาะ อันนี้เป็นหัว หัวนานี่ก็เฉพาะนาก็สิ บ่หลายดอกพี่น้องพี่ประมาณอยู่ห้าเฮกตาร์ ห้าเฮกตาร์คันคันเป็นไร่นี่ก็สิประมาณ ประมาณสิบเอ็ด สิบสองไร่เนาะแล้วก็ป่าเนาะตัวนี้เป็นป่าเนาะสวนตัวนี้ไว้เลี้ยงงัว เลี้ยงงัวนี่ก็ ห้าห้าเฮกตาร์คือกันประมาณสิบสองไร่นี่แหละ แต่พอดีเมื่อก่อน เคยเคยเลี้ยงเลี้ยงงัวเนาะ ยามยามฝนแหละกองแรกสิเอาขึ้นมาไว้โคก แล้วก็ถ้าแล้วเข้าปุ๊บเนาะกองแรกก็สิไปปล่อยใส่สวน ให้มันนั่น กินหญ้าในสวนแล้วมีหนองน้ำมีหยังเนาะอยู่นี่ มื้อนี้ สิมาเอาฟืน เนาะเอาเอาฟืนไปไว้ ใส่มื้อแลงนี่สิ ป่าสิลงลี <laughs> ตามตามตามคาดว่าเนาะป่าป่าสิลงลีเลยก็เลย สิมาเก็บฟืนอันนี้เป็นน้องน้องป่า น้องบ่ได้เนาะ น้องตัวนี้โอ้ยน้องเก่าถือว่าเก่าสุดเลยน้องตัวนี้ พี่น้องเบิ่ง ป่าหลาย ทั้งปูทั้งปลาพี่น้องมีแต่ผักบง ผักบงส่วนหลายครับเป็นเขาเจ้าไทบ้านก็มาขอเนาะ มาขอนี่ก็ ให้เขาเจ้าไปผู้เอาไปปลูกผู้เอาไปกินแล้วแต่เนาะ แต่มันลามออกไปพุ่นพี่น้องผักบุ้งมันมันออกไปนอกแล้ว แต่ว่า มันมันแพร่หลายมันแพร่หลายเนาะ อันนี้จะเป็น ตีนตีนรถเนาะมาไว้สำหรับหอยหอยที่เขาไปอยู่แล้วก็ปลามันก็จะเข้าไปไข่ สวนนี่ก็เฮ็ดเฮ็ดแต่ดนเลยพี่น้องเลย เฮ็ดแต่ดนตั้งแต่มาแต่กรุงเทพตะกี้เนาะ เคย เคยไปอยู่กรุงเทพเนาะอยู่สะพานพุทธ อยู่สะพานพุทธเคยไปอยู่ตลาดปากคลองเนาะ ยังกินฮอดไปทำงานแต่ตะกี้ไปทำงานแล้วก็ได้เงินมาแล้วก็เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนพี่น้องเลย ทำงานอยู่กรุงเทพ ประมาณสามปีพี่น้องเลยอยู่ตลาดปากคลองแล้วขายดอกไม้ อยู่กรุงเทพ พุ่นละทั้ง บ่ฮู้ว่า เฒ่าแก่ยังอยู่หรือบ่เนาะอยู่กรุงเทพเนาะทั้ง หลายหลายบ่อนสองบ่อนอยู่เนาะอยู่กรุงเทพอยู่ตลาดปากคลองขายดอกไม้ เป็นตลาดปากคลองแล้วก็เข็นผักพี่น้องอาชีพอยู่กรุงเทพหลังจากอยู่หันสามปีก็กลับมาบ้านพี่น้องเอ้ย มาตั้งเนื้อตั้งตัวอยู่ทางนี้แล้วก็เฮ็ดหัวเฮ็ดฮาวเฮ็ดเองเบิดพี่น้อง หลักหัวนี่ ประมาณจากหลักฮอดประมาณหกเจ็ดร้อยหลักพี่น้อง ก็บ่ได้จ้างคนพังแล้วมีแต่พังเองเบิดเลย พอคนพังเขาก็เฮ็ดเฮ็ดบ่คักถ้าเราเฮ็ดเอง ก็เฮ็ดเฮ็ดคักกว่า แต่ว่า เฮ็ดเองมันก็สิดีเพราะว่าเรารู้จักว่าดินแข็งดินอ่อนเราก็พังลงไปช่วงเราเขาเจ้าเฮ็ดให้เขาเจ้าก็เฮ็ดพอรวบๆเรียบๆไป จังว่า เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดบ่ได้แล้วเบิดแฮง <laughs> เบิดแฮงตามสภาพ อ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิพี่น้องเดี๋ยวคนพื้นขึ้นขึ้นรถเนาะจังหน่อยสิออกเมื่อเนาะเก็บพื้นไปมื้อแลง เอาไว้เพิ่นฝาฝาขึ้นเนาะ นี่ก็ตัดไว้แต่โดดแล้ว ตัดไว้มื้อแลงป่าลงเลยก็สิกลับเมื่อ ป่าลงลีพี่น้อง ไปเด้สิมายามลีพี่น้องมื้อแลงนี่ เอฟซีทางไหนมา มาพี่น้องป่าลาย อันนี้ก็เจ้ฟลามาแล้วเมื่อวานนี่ก็ เอาไปให้ เจ้มาลาเพิ่น ปลานิ่นเนาะวานนี่เนาะเดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นสิเอาปลาข้อปลาดุกนี่แหละ เออ ฮอดพี่น้องฮอด ฝนสิมาฝนสิมาเลยก็เลย แล้วเนาะคันบ่เฮาเฮาบ่เอาเมื่อกับบุ้ยไปเฮ็ดให้เฮา ได้เฮ็ดเองเบิดสเล้งมันก็แก้ได้บ่หลายแก้ได้พอได้ดัง ทำ พอได้ดังมันก็ สำนี้ก็พอเลยพี่น้องเอ้ย พอบ่พี่น้อง นักรถหรือบ่จักไปสิบ่ได้บ่จักนักลาก็ได้ รถประจำตำแหน่งอันนี้โอ้ เอา นี่ละ กลับเด้อพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง จะได้กับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กองแล chanel เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมีคลิปดีๆแล้วค่ะฝากพี่น้องติดตามตอนต่อไปเนาะ งั้น ขอจบเด้อคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจเนาะ